โอ้กำลัง
ได้เอาข้าวหมูกรอบเนาะ ข้าวหมูกรอบเพิ่มหนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street food นะ วันนี้ผมอยู่ตลาดเซฟวันนะ ผมมาเจอเนี่ยเป็นร้าน ข้าวหมูกรอบนะนี่ ป.4 หมูกรอบนะนี่
น้ำท่วมด้วย
ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนะร้านนี้
มีน้ำจิ้มหวานไหมครับ
แล้วมีครับนี่แล้วก็เมื่อวานก่อนประมาณนี้
บ้านเราก็ประมาณนี้ แต่บ้านเรามันเป็นน้ำไหลเชี่ยวไม่ได้ท่วม
สวัสดีครับนี่กำลัง
ได้เอาข้าวหมูกรอบเนาะ ข้าวหมูกรอบเพิ่มหนึ่ง 95ครับ ครับ ครับสั่งได้เลยนะ
ลูกค้ารออะไร
รอข้าวหมูกรอบ
เสร็จแล้ว
ขอน้ำจิ้มหน่อยจ้า
ไม่ใช่เดินขึ้นหวาน
ซีฟู้ดหมดนะพี่เหลือแค่นี้เลยขอโทษทีครับพี่สุดท้ายแล้วท้ายสุดผมบีบให้แล้ว ขอโทษทีนะกี่บาทกี่บาท55ครับ55 บาทครับ
นี่กระทะที่อะไรเนี่ย
กระทะที่สาม
ที่สามใช่ไหม
กระทะแตกคือใบที่สาม
กระทะแตกใบที่สาม
ใช่กระทะที่แตกอะใบที่สาม ปัดจนแตก
ยังน่ากินเหมือนเดิมนะทุกคน หอมมาก เดี๋ยวเราไปข้างหน้านะ
ตัวมา สั่งได้จ้ะพี่เป็นกับเป็น้กี่กับข้าวราดข้าว
โอ
อร่อยครับพี่ร้านนี้ผมขาประจำ
อร่อยใช่ไหมครับพี่นี่ลูกค้าการันตีนะซื้อประจำใช่ไหมครับ
ก็เป็นกันเองขาประจำเป็นกันเองด้วยดี
เป็นกันเองครับผม
ต้องใส่อีกแล้วเนี่ยใส่อีก
น้องก็เป็นกันเองดี
ใส่อีกใส่เพิ่มใช่ไหม
ใส่เพิ่มให้
ขาประจำใส่เพิ่มให้
ครับ
ได้ครับ
นะสีสันน่ากินมากนะ
ทำน่ากินครับผมกินประจำอร่อยครับผมการันตีครับอร่อยอยู่
การันตีใช่ไหมครับ
บางร้านเปิดร้านใหญ่ๆแต่ก็รสชาติก็แย่กว่านี้ก็มี
ครับผม
ครับ รอวันเปิดร้านใหญ่ๆอยู่ ขอบคุณครับ เหลืออีกสัก3 ปี 4 ปีนะพี่
3 ปี 4 ปีใช่ไหมเปิดร้านใหญ่เลย
เดี๋ยวจะไปใช่พี่
อันนี้เปลี่ยนชื่อร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
ขอบคุณครับพี่
ปกติเป็นปริญญาหมูกรอบนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็น
ปอสี่หมูกรอบ
ป .4 หมูกรอบนะนี่ เนี่ยเบอร์โทรนะ ขายดีเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมค่ะ
เมื่อก่อนใช้วันข้าววันละกระสอบทุกวันนี้ใช้กี่กระสอบแล้ว
หน้าฝนก็ลดลงอยู่พี่ครึ่ง
ลด
ครึ่ง
กระสอบ
ลงใช่ไหม
กระสอบ
วันละกระสอบ เมื่อก่อนนี่ใช้ข้าววันละกระสอบนะทุกวันนี้ใช่
ใช่พี่ แล้วเดี๋ยวนี้วันละสอง
วันละสองแล้วนะโอ้โหนี่นะขายดีมากนะ
ใช่
ออเดอร์นึง
นี่หมูกรอบเขาสีสันหน้าตาน่ารับประทานเหมือนเดิมนะ
พอยัง
กรอบ นะ
หมูเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เห็นเปิดสาขา2ใช่ป่ะ
ใช่พี่
อ๋อจะมีสาขา2อีกร้านหนึ่งชื่ออะไรนะ
ร้านหนึ่งก็ ปริญญา
ปริญญา
กับป.4
กับป.4 เนาะก็จะมี2ร้านนั่นนี่ก็คือสาขาใหม่เนาะ
ใช่ ใช่พี่อันนี้คือร้านใหม่
ร้านใหม่
อันนั้นร้านเก่า รสชาติก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ รสชาติเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ รสชาติเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
น่ากินมาก คือหมูกรอบเขากรอบมากนะทุกคน
กำลังผัดเลยพี่ร้อนๆเลย
กำลังผัดใหม่ๆสดๆแล้วครับ
พี่รับแป๊บนึงอ๋อเป็นน้อยกำลังผัดพี่สาวแป๊บเดียว พี่ต้องโทษแฟนผมเลย ผมไม่ได้วางไว้ให้ใช่ไหม ขอโทษทีนะพี่ ร้านนี้ก็เป็นงี้แหละ
ร้านกันเองอ่ะกันเอง
ร้านนี้ชอบลืมไหมคะชอบลืม เผ็ดอยู่พี่เดี๋ยวนี้ผมไม่กินเผ็ดผมยังว่าเผ็ดเลย
น่ากินมากนะทุกคน
ลูกค้าเขาชอบพี่แต่ว่าผมไม่ไหว ใช่ บางคนโอ้ยเขาบางคนเขาขอราดพริกเพิ่มอ่ะพี่ ลูกค้าเขาชอบ
คือแบบว่าตอนนั้นอะที่แบบว่าแต่ก่อนตอนยังไม่มีกระทะใช่ป่ะแล้วแบบว่าเหมือนลองผักอะไรเงี้ยเคยลองซื้อแบบธรรมดาไปกินมันไม่ได้จริงๆว่ะสามรอบแล้ว
อื้อหือ
ไม่ไหวพี่
เผ็ดเผ็ดใช่ไหม ที่นี่เขาจะใช้เป็นพริกแห้ง พริกแห้งจะเผ็ด
อร่อย
อร่อยใช่แต่เผ็ด
ขอบคุณมากนะครับ
อื้อหือ
<laughs>
น่ารักจังเลย
มาเลยช่วยกันฉับหมู มาเลย <laughs>
กินตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะตอนเนี้ย
กินตั้งแต่อยู่ในท้องจนคลอดอ่ะพี่
เกี๊ยวแต่อยู่ในท้อง
ลูกค้าเขาก็สุดๆ55พี่ชายร้อนๆเลย
เพิ่มไข่ดาวไหมพี่ ไข่ดาวได้ไหม
นะเขาจะมีสองสาขานะก็ อยู่ในโซนสตรีทฟู้ดเหมือนกันนะแต่ร้านชื่อปริญญาหมูกรอบว่าแต่ว่า ร้านนี้ก็จะเปิดมาอีกสาขาหนึงครับเป็นป.4หมูกรอบนะ ขายดีเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราบุกหลังร้านด้วยนะ โอ้กำลังเนี่ยผัด กันใหม่ๆสดๆนะฮะ รู้สึกว่ากระทะนี่จะใหญ่กว่าตัวแม่ค้านะ
ใช่
<laughs> ที่นี่เขาจะใช้เป็นพริกแห้งเนาะ
ใช่ค่ะพี่
พริกแห้งมันจะค่อนข้างเผ็ดนิดหนึ่งนะ
น้ำจิ้มเดี๋ยวน้ำจิ้มหวานนะคะ
ราคาเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมค่ะพี่ไม่เปลี่ยนแปลง
เหมือนเดิมเนาะ หลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้มาถ่ายเนาะ
ใช่ค่ะพี่หลายเดือน หายไปหายหน้าหายตาไปประมาณ3 เดือนค่ะ
ใช่ไหม
3-4 เดือนนั่นหรอวะ
เสร็จแล้วนะจะไปข้างหน้าละ ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนะร้านนี้
จะตัดขาแล้วนะ มันหวานไง
น้ำปลาด้วย หยอกเล่น
ถ้าเป็นกับข้าวราคาเท่าไหร่นะ
100จาก
100เนาะนี่เนี่ยเขาจะมีบอกหน้านี่ หมูกรอบถ้าธรรมดา55นะพิเศษ65นะ เพิ่มไข่ดาว10 บาทนะ แล้วก็เป็นหมูกรอบฟูนะราคาก็100 บาทถึงพิเศษก็150 บาทนะ ซื้อกลับบ้านก็กรอบเหมือนเดิมเนาะ
กรอบเหมือนเดิมพี่นอกจากข้ามคืน เกินไป3 ชั่วโมงนิ่มแน่นอน
นิ่มใช่ไหม
มันโดนน้ำไง สั่งได้นะคะ
เนี่ยเขาก็จะผัดใหม่ๆสดๆเลยนะ
เอาเลยนะคะ
เอาข้าวกะเพรา
กะเพราสองกล่องนะพี่ไข่ดาวเอาไหมพี่
เอาไข่กล่องนึง
ขอบคุณครับ ไข่ดาวกล่องหนึ่งเนาะ120 บาทพี่ขา ขอบคุณครับ พูดมาแล้วจะทำมา เดี๋ยวใครบ้าง
เดี๋ยวพี่บอย
ดูในกล้องนี่สีฉ่ำมากเลยนะ
กับพี่ ค่ะพี่
รสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะทุกคน
แล้วตัวอะไรนะ ตัวละพัน
ของพ่อให้เลยเหรอ
อืม
กล่องละ55พี่ชายร้อนๆเลยพี่แวะดูก่อนได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกระทะที่สี่นะ
ไอ้นี่มาขายของนะ ไปฝากเงิน
ทุกวันนี้หมูกรอบนี่กี่โลทุกวันนี้
60 ค่ะ
ไม่เอาใช่ไหม 40 50 60
60เนาะประมาณ 60 โลเนาะต่อวันเนาะ
แล้วแต่วัน
คือช่วงนี้หน้าฝนตกเลยนะ
ใช่หน้าฝนด้วยอะไรด้วยพี่ฝนแล้วก็เดาไม่ได้ด้วย
หน้าฝนด้วยใช่ เพราะว่าตลาดเซฟวันนี่คือท่วมตลอดตกตอนไหนก็คือท่วม
ใช่ถ้าตก ใช่ตกคือท่วม
<laughs> ฝนตกก็คนก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะ
ก็เลยต้องนิดนึง
ใช่
ไปดูก่อนได้ครับคุณพี่ร้อนๆเลย รับกี่กล่องดีครับ ได้ครับพี่ไข่ดาวด้วยไหม เป็น65ครับ
นี่อันนี้มีลูกมือเพิ่มใช่ไหมคนนี้สวยจังเลย
ใช่พี่
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าลูกจ้างที่แบบว่า
สวย
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันใช่ไหม
แล้วแต่วัน
มาก็ได้ไม่มาก็ได้อย่างนี้โอ้โหนี่นะ
ใช่วันไหน คือไม่อยากตื่นก็คือไม่ตื่น
<laughs>
พี่สาวลองนับดูก่อน900อันนี้45ขอบคุณมากครับ เฮ้ยพี่ ผมขอแบงค์ยี่คืนใบหนึ่ง ขอบคุณครับของพี่ไข่ดาวด้วยผมลืมขอบคุณมากครับ
ไปด้วยกันก่อนได้ครับพี่ ร้อนๆเลยครับเป็นกับเป็นขีดกับข้าวราดข้าวสั่งได้หมดเลยนะครับพี่ ไม่ได้คุยกับกล้องหน่อย
วันนี้แม่ค้ามาขายน้อยเนาะ
วันนี้น้อยวันนี้น้อยเขาอาจจะด้วยความว่ากลัวฝนด้วยเพราะว่าเมื่อวานถือว่าหนัก
ใช่ กลัวฝนใช่ เพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนตกหนักเนาะ
หน่วงอยู่ ใช่ถือว่าหนักหน่วงเพราะว่ามันท่วมเลยมันท่วมถึงจนถึงแบบข้างบนเลย
ใช่ครับ
ปกติเขาบอกว่าบางแม่ค้าบางร้านนะบอกว่าขายมา6 ปียังไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปกติมันก็ไม่ได้ท่วมมันท่วมแค่ข้างหน้าแต่ว่าก็คืออันนี้เมื่อวานท่วมขึ้นมาถึงข้างบนเกือบครึ่งหนึ่งของตลาด
อ่าใช่ใช่เห็น เมื่อวานนี้พอดีผม มากินชาบูนะเมื่อวานนี้
สั่งได้จ้า
ท่วมค่อนข้างท่วมเยอะนะ
สั่งได้เลยจ้า
สวัสดีครับพี่แบบไหนดี
ผมลูกค้าเข้าไปแล้วนะ
ครับไข่ดาวทั้งสองกล่องเลยเนาะ
ก็จะเพิ่มไข่ดาว10 บาทนะ
ของพี่ทั้งหมด130 บาทครับพี่55เพิ่มไข่ดาว10 บาทกล่องละ65 2กล่อง130ครับ ช้อนกับน้ำปลาด้านหน้านะครับขอบคุณครับพี่ พี่ชายด้านหลังสั่งได้ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ กล่องหนึ่งเนาะ
นะ
ครับประมาณ500 บาทครับพี่ ทอน445นะครับ ที่ตรวจเช็คเงินทอนอีกสักรอบนะครับพี่ขอบคุณครับ ไว้ดูกันก่อนได้พี่สาวร้อนๆเลยจ้า อันนี้คือเหลือแค่นี้แหละเพราะว่าวันนี้ทำมาก็คือเผื่อด้วยเผื่อว่าฝนมันจะตก
เผื่อเนาะ กลัวฝนใช่ไหม
ใช่กลัวฝนอย่างเมื่อวานเขาทำมาก็ประมาณแบบ
อืม
ก็เยอะอยู่นะก็ประมาณ30-40อยู่แต่ว่าคือเราก็กลัวคือช่วงนี้มันหน้าฝนเราทำน้อยลงปกติเราทำเยอะอยู่50-60
เยอะเนาะ 40 ครับผม
โล เมื่อก่อนเนาะช่วงเปิดแรกๆก็คือ standard เลย100 โล
100 โลเนาะใช่ใช่
ใช่ครั้งแรกที่เปิดเลย
เมื่อก่อนนี่คือ100 โลจริงนะก็คือ่ข้าวเราสอบนะโอ้โหร้านนี้คือสุดยอดมากผมบอกเลย
ใช กี่กล่องครับ กล่องหนึ่งแล้วพี่ไข่ดาวด้วยไหมครับ1 กล่อง55ครับ สั่งได้ครับคุณแม่แวะดูกันได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ ไว้ดูกันก่อนได้นะพี่นะเป็นกับเป็นขีดกับข้าวราดข้าวดูกันก่อนได้จ้ะพี่ เข้ามาได้เลยนะครับพี่ ไว้ดูกันก่อนได้ครับกล่องละ55 บาทครับพี่ ถูกๆครับพี่1 กล่องอิ่มจุๆเลย แต่วันนี้ดีหน่อยว่าคนเดินหัววันเพราะว่าเขาอาจจะกลัวฝนแบบ
อ่า ก็คือรีบเดินรีบซื้อของกลับบ้านเนาะกลัวฝนใช่
ได้รีบเดินรีบเดินรีบซื้อ ขอโทษนะครับ
นี่จะเป็นคณะกรรมการนะมาตรวจสอบนะ ของตลาดเซฟวันนะ
แล้วจองผ่านแอปเนาะค่ะดูในแอปได้เลย
โอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ซื้อหน้าตู้เนาะพี่น้อง
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นระบบใหม่
อ๋อคือห้ามซื้อหน้าตู้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วเนาะไม่มีจองหน้าตู้
อ๋อไม่มีจองก็คือต่อไปไม่มีจองละก็คือต้องผ่านออนไลน์อย่างเดียว
จองผ่านแอป ก็จองแต่ว่าเป็นออนไลน์
อ๋อครับผม
เป็นในแอป
ไปดูกันก่อนได้ครับพี่เชิญด้านนี้ได้เลย สวัสดีครับพี่แบบไหนดี ครับไข่ดาวด้วยไหม ครับ1 กล่อง55ครับพี่ พี่ชายหยิบช้อนกับพริกน้ำปลาด้านหน้านะครับ
แล้วข้าวเขา
รับมา 100ครับพี่ทอน 45
ใช้เป็นข้าวหอมนะข้าวหอมมะลิ
ผ่านแอปนะคะ
ครับขอบคุณนะครับพี่ขอโทษนะครับ ไปดูกันก่อนได้ครับคุณแม่เชิญครับ เป็นกับเป็นขี้กับข้าวราดข้าวครับพี่ดูกันก่อนได้จ้า ปกติ ทุกวันจะมีคะน้าด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่มีเพราะว่าตลาดไม่มีเลยช่วงนี้ขาดตลาด
อ๋อก็คือใช่เพราะว่า
มันน้ำมันท่วมด้วยแหละ
น้ำมันท่วมเนาะ
น้ำมันท่วมของก็น้อยลง
ครับ
แต่วันนี้ดีอย่างหนึ่งได้กะเพราสวย
ใช่
ไปซื้อเพื่อเขาเลือกกะเพราให้ดีดี
ครับ
กล่องละ55 บาทครับแม่
กล่องละ 55ครับ
ไปดูก่อนได้ครับพี่สาวดูกันก่อนได้นะจ๊ะ กล่องละ55 บาทจ้ะพี่ เป็นกับเป็นขีดกับข้าวราดข้าว กระเพราหมูกรอบครับพี่
เนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะจะหมดแล้วนะ
ราดข้าวฉ่ำๆกันเลยนะจ๊ะ ดูกันก่อนได้จ้ะพี่สาว ไว้ดูกันก่อนได้จ้า เป็นกับเป็นขีดกับข้าวราดข้าวจ้ะพี่ดูกันก่อนได้นะจ๊ะกล่องละ55 บาทอิ่มเต็ม หนึ่งกล่องอิ่มคุ้มจุกๆเลยจ้ะพี่ ดูกันก่อนได้นะจ๊ะกล่องละ55
อันหนึ่งกล่องจ้า
เป็นประมาณเผ็ดกลางๆอ่ะแม่ไม่ทันแล้วนะเนาะ
เพราะว่าถ้าเผ็ดมากกินไม่ค่อยได้
<laughs> แม่ขายอะไรครับ
ข้าวแกง
อ๋อข้าวแกงที่ไหนอ๋อตรงนี้
แกง
อยู่ตรงข้ามตรงตึกอ่ะ
อ๋อ45ครับเดี๋ยวผมไปอุดหนุนนะ อ๋อตอนเย็นเนาะ อ๋อตรงตึกตรงนี้ใช่ไหมครับอืมตรงมีร้านหนึ่งเห็นอยู่ ครับขอบคุณนะครับแม่ ไว้ดูก่อนได้ครับพี่สาวพี่ชายร้อนๆเลยจ้า เป็นกับเป็นกี่กับข้าวราดข้าวครับพี่ดวนก่อนได้ครับ
นะถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งนะกด Subscribe นะเพื่อเป็นแรงผลักดันต่อไปนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับผม
บขอบคุณนะครับ